สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้ดาบวิทย์หาอยู่หากินนะครับมื้อนี้มาหน้านะครับมา สิไปยามไส้นะครับ มาเลาะเบิ่งหน้านำเบิ่งน้ำหน้านำนะครับมา ไปเบิ่งกันนะครับอาจจะหมาน หรือบ่หมานนะครับเฮาไปลุ้นนำกันนะครับ ไปพาชมเบิ่งเขานะครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับมื้อนี้ก็ได้ มาส่องเบิ่ง เขานะครับ ส่องเบิ่งเขาส่องเบิ่งน้ำหน้านะครับบรรยากาศตอนเช้าๆเลย นะครับ ตอนนี้ก็ตี 5กว่าๆนะครับยังบ่ถึง6โมงเลยนะครับ กะสิมายามไส้นำนะครับเอา เดี๋ยวจังมาเบิ่งกันนะครับ ผมสิหมานบ่สิได้บ่ใส่ดักไป 3-4หม่องนะครับ อยู่หน้าเจ้าของเนี่ยนะครับเนาะ จักมันสิหมานคือบ่หมานนะครับเนาะ เอา เดี๋ยวจังเบิ่งกันได้ครับเด้อเดี๋ยวสิเอาให้เบิ่งนะครับ ว่าหมานบ่นะครับ มื้อนี้หลังจากที่ฝนตกนะครับน้ำมันก็ ไหลนะครับก็ได้มา ดักไว้นะครับตอนเช้าๆเฮาก็มายามเนาะครับเนาะ มาเบิ่งกันนะครับ นี่นะครับเขาที่หน้ากับตอนเช้าๆบรรยากาศดีมากนะครับ จักบ่รู้ว่า สิหมานบ่นะครับแต่ว่าเขาปีนี้ก็งามดีอยู่นะครับพู้นนะครับ เห็นบ่ครับ ก็งามอยู่นะครับปีนี้ ชมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับวิถี ชาวไร่ชาวนานะครับลูกอีสานเป็นสีแล้วครับ มาลุ้นๆไปนำกันนะครับใกล้ที่ฮอดแล้วนะครับ ผมดักไปจักสิมานบ่มานแม่น้ำเซาไหลหรือบ่ นะครับ เดี๋ยวเบิ่งกันนะครับมีหยังบ่ ตอนนี้ เฮาก็มาฮอดแล้วนะครับนี่เฮาใส่ดักไว้นะครับเนาะ จักสิมานบ่มานนะครับเดี๋ยว ผม เบิ่งก่อนนะครับสิเป็นจังได นี่นะครับเฮาใส่ลีไว้นะครับใส่ ดักปลานะครับน้ำก็ค่อยแล้วนะครับ จักสิมีบ่มีนะครับ เดี๋ยวลงเบิ่งก่อนนะครับ มีบ่ ผมก็บ่แน่ใจคือกัน เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นะครับหลังจากที่เฮายามขึ้นมาแล้วนะครับเอาอยู่ในนี่แล้วครับ เมื่อกี้ผมบ่ได้เอากล้องมานำนะครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับมาแล้วนะครับนี่ เบิ่งดูครับน้ำมันคอยครับ นี่ได้ปลาค่อน้อย สองตัวนะครับนี่เห็นบ่ครับปลาค่อยักษ์สองตัวเลยนะครับ เอาเดี๋ยวมาลุ้นกันต่อนะครับ ว่าสิเป็นจังไดนะครับ มีได้ปลาค่อน้อยส่ำนี้แหละครับเนาะ หลังจากที่เฮายามอยู่หม่องนี้แหละครับเนาะ น้ำมันค่อยแล้วนะครับ น้ำไหลค่อยๆ หนึ่งนะครับ เอา เดี๋ยวเฮาไปต่อกันนะครับ ว่าสิเป็นจั่งใดนะครับ มีอีกอยู่นะครับ สองหม่องสามหม่อง ยังอีกสี่หม่องนะครับ เดี๋ยวจั่งมาเบิ่งในยอดสรุปนะครับ ว่าเป็นจั่งใด หมานคือบ่หมานนะครับ เช้านี้นะ เอา จัดไปครับผม ยามต่อครับ ยามต่อ ไป ไปกันต่อนะครับ ครับ หลังจากที่เฮาไปยามไซมาก็สิได้ประมาณนี้นะครับ ได้แกงอยู่ครับ มีปลาดุกน้อย ปลาค่อน้อยนะครับ ปลาดุกสองตัวนะครับ ปลาค่อห้าหกตัวนะครับ กับปลาเข็งนะครับ ปลาขี้เดือดนะครับ พอได้ครับ พอได้ พอได้ พอได้แกงอยู่วันนี้นะ นี่เห็นบ่ครับ ปลาดุกตัวงามนะครับ ใส่ไซนะครับ อยู่นานะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ เอา หมานอยู่ครับ หมานอยู่ ส่ำสิอยู่สิกินเนาะ พอได้อยู่นะครับ จัดไปครับ เฮ็ดเมนูใดก็จั่งว่ากันนะครับ สำหรับนี้ก็ได้มาประมาณนี้นะครับ เอา แซ่บๆ แน่นอน แบบนี้ทำกับข้าวนะครับ บ่ว่าจะแกงจะป่นนะครับ แซ่บแน่นอน ปลาขนาดนี้นะครับ เอา โดดออก อันนี้นี่ไปใส่ นั่น เอา หมานอยู่ครับมื้อนี้ พอได้อยู่ได้กินครับ